รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนางอนัญญา อัครภูวโชติ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนางิ้ว ตำบลแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง โดยมีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีองค์ประกอบที่ถูกต้อง มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุน และนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตาม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย โดยบริหารงานสี่ฝ่ายตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย เช่น โครงงานอาชีพ การเลี้ยงไส้เดือนอาชีพ สร้างรายได้ และโครงงานกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ กิจกรรมกีฬา เช่น เปตอง วอลเลย์บอลชายหาด นอกจากนี้ ยังจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร คือ บ้านนางิ้วโมเดล บี เอ็น จี โมเดล บี ย่อมาจาก Basic ที่หมายถึงพื้นฐาน N Norm มาตรฐาน และ G Good หมายถึงเหมาะสมและดี ผู้เรียนในโรงเรียนบ้านนางิ้วจะมีความรู้พื้นฐานในด้านวิชาการ และทักษะอาชีพตามมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนเหมาะสมกับวัย ครูมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้บริหารมีกระบวนการจัดการที่ดี โดยการบริหารจัดการศึกษาผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ ในทุกขั้นตอน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ พัฒนาสร้างความร่วมมือกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย เช่น นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาร่วมกับชุมชน การประชุมผู้ปกครองนักเรียนและคณะกรรมการสถานศึกษา การให้ความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีระบบการให้บริการในสถานศึกษา และมีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ มีสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้การบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พร้อมทั้งมีการนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา แล้วส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาในทางที่ดีขึ้น จนได้รับรางวัล เช่น รางวัลระดับเหรียญทองลำดับที่สี่ การแข่งขันประติมากรรมระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือ จังหวัดน่าน ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง แนวทางการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านความมีวินัยของนักเรียนโรงเรียนบ้านนางิ้ว วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง ประชุมแบบมีส่วนร่วม สอง กิจกรรมการพัฒนาวินัยนักเรียน ได้แก่ กิจกรรมแต่งกายดีคือศักดิ์ศรีของนางิ้ว กิจกรรมเด็กไทย สี่จุดศูนย์ ใส่ใจมารยาท กิจกรรมห้องเรียนน่าอยู่ บรรยากาศน่าเรียน กิจกรรมโรงเรียนสีเขียวรักสิ่งแวดล้อม กิจกรรมกระจกเงาคู่คิด สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการพัฒนาวินัยนักเรียนหลังจากการพัฒนาสูงกว่าก่อนพัฒนา เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านนางิ้วได้แนวทางการบริหารจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านความมีวินัยของนักเรียนโรงเรียนบ้านนางิ้ว องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ดังนี้ ด้านความปลอดภัย เช่น จัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้ร่มรื่น ปลอดภัย ส่งเสริม สนับสนุน และกำกับติดตามกิจกรรมการอ่านออกเขียนได้ จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านอาชีพและเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม มีจิตอาสา ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัย และรักษาวินัย ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน สวัสดีค่ะ